คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของโชคลาภพีระมิดโชคลาภพีระมิดงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 โชคลาภพีระมิดให้ชุด 2 ตัวให้ 47 34 37 45 85 95 02 03 04 07สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโชคลาภพีระมิดให้ 64 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 446 ให้ 64 ออก 46 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้โชคลาภพีระมิดยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อก็แต่พญาคันคากงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 พญาคันคากให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 60 61 62 63 66 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญาคันคากให้ 44 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 44 ให้ 44 ออก 44 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้พญาคันคากอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อก็ต่อดนุสรณ์งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ดนุสรณ์ให้เลข 7 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 74 75 76 77 ชุด 3 ตัวให้ 752 367 897 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 30 31 32 33 34 35 36 37 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดนุสรณ์ให้ 44 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 44 ให้ 44 ออก 44 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ดนุสรณ์จะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้าสู่พลังเนตรงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 พลังเนตรให้เลข 7 เลข 4 เลข 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพลังเนตรให้เลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 446 เลขท้าย 2 ตัวออก 44 ให้เลข 4 เลข 4 เข้าทั้ง 2 หลักของเลขท้าย 2 ตัวเลข 4 เข้าหลักร้อยและหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้พลังเนตรจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตอบว่าสุลมงวดประจำที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ว่าสุลมให้เลข 2 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันมี 20 1 2 2 2 3 ชุด 3 ตัวให้ 825 648 278 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาว่าสุโลมให้เลข 6 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 446 ให้เลข 6 เลข 6 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าก็เรามาตามกันว่าวันนี้วัดสุลมจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็อัศมาพรงวดประจำที่ 1 พฤศจิกายน 2566 อัศมาพรให้เลข 3 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 30 31 32 33 34 35 ชุด 3 ตัวให้ 853 380 193 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอัศมาพรให้เลข 6 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 446 ให้เลข 6 เลข 6 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อัศมาพรอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนก็ตัวดาวเคราะห์งวดประจำที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ดาวเคราะห์ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 33 34 35 36 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 9 กับเลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 12 13 14 18 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ ดาวเคราะห์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็อัศจรรย์ดาวตกงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 อัศจรรย์ดาวตกให้เลข 5 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 54 ชุด 3 ตัวให้ 528 475 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 62 63 64 65 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ อัศจรรย์ดาวตกจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนก็เตือนอาจารย์ปนวัตงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 อาจารย์ปนวัตให้เลข 8 กับเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 83 84 ชุด 3 ตัวให้ 258 478 ถ้าเลข 2 มันจะมี 25 26 27 28 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์ปนวัตจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตัวเพชรอัมภัยงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เพชรอัมภัยให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 0 เลข 5 เลข 9 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 03 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 84 85 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 5 เลข 1 เลข 4 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 14 16 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 2 5 3สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่างวดนี้เพชรอำไพจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็สุภวรรณงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 สุภวรรณให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 14 15 16 ชุด 3 ตัวให้ 142 561 138 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้สุภวรรณจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อก็ตุนณัฐพัฒน์งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ณัฐพัฒน์ให้เลข 9 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 09 05 ชุด 3 ตัวให้ 951 090 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ณัฐพัฒน์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็จันทรการงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 จันทรการให้เลข 5 ตัวเดียวให้เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ 52 กับ 95 ชุด 3 ตัวให้ 235 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ จันทรการจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็จะโยสิตางวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 โยสิตาให้เลข 3 ตัวเดียวเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 35 36 37 ชุด 3 ตัวให้ 320 123 743 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้โยสิตาจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อก็สุธารสงวดประจำที่ 1 พฤศจิกายน 2566 สุธารสให้เลข 6 เลข 1 เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 60 61 62 63 64 65 ชุด 3 ตัวให้ 416 641 146 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สุธารสจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 2 5 4 5 6 5 3 8 4 8 5 8 ชุดเด่น 158 458 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ